โอเคครับวิดีโอนี้เดี๋ยวมา ต่อกันนะครับก็คือในส่วน วิดีโอขั้น Advanced นะครับที่ผมยังค้างอยู่ ที่ผมยังค้างสอนอยู่อีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเปิดขึ้นมาทั้งสองส่วนนะครับก็คือส่วนของ วงจรนะครับแล้วก็ส่วนของ PCB นะครับ ก็คือมาทำต่อนั่นเองนะครับ ก็คือในวิดีโอนี้นะครับก็เดี๋ยว จะมารู้ถึง การใช้ พวก เครื่องมืออื่นๆเพิ่มเติมนะครับที่ว่า จะได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญนะครับก็คือการ เพิ่มอุปกรณ์ นะครับแล้วก็การ อัปเดต schematic กับแผ่นวงจรนะครับเพราะว่า อย่างเช่น อันนี้นะครับมันก็ คงเป็นไปไม่ได้นะครับที่ว่าเรา เขียนครั้งเดียวแล้วถูกโดยไม่แก้ไขเลยนะครับ เพราะว่า คนที่เขียนแผ่นวงจรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ ก็จะเขียนแล้วก็มีการแก้ไขปรับปรุงอยู่ เกือบตลอดนะครับ โอเคนะครับทีนี้ ก็มาดู ไปทีละคำสั่งนะครับอันนี้ผม ไม่ได้เตรียม สคริปต์การสอนไว้นะครับก็คือ สอน ตามความรู้ที่มีนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเดี๋ยว เราคิดว่ามัน ไม่มี connector ในการต่อนี่ ใช่ไหมครับ connector in connector out เราต้องการที่จะ ต่อเพิ่มนะครับเราทำไงโอเค เรามาที่ตรง schematic นะครับ แล้วเราก็ เราไม่ต้องไปสร้างเองแล้วเนาะเพราะว่าวิดีโอแรกผมสอนเรื่องการสร้างเองมาแล้ว ทีนี้เรามาหาตรง library รวมของ Distributor แล้วก็ ของ JLC PCB ที่เป็นผู้จำหน่าย part อะไรนะครับ โอเคเราก็มาพิมพ์ที่คีย์บอร์ดนะครับหา Terminal Terminal Block ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 5 มิลนะครับ search ดู โอเคนะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มาจะ contribute ดู ผมใช้จาก contributor ดีกว่านะครับ ก็คือ 5 มิล terminal block นะครับ ใช้นี้ได้เลยนะครับ ก็ place ไปนะครับ place ไป 2 ตัวเนาะ2ตัวปุ๊บ กดยกเลิกไป แล้วก็ หมุน กำหนดให้เป็น J1 นะครับ J1 High Terminal Block นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น J2 นะครับ โอเคอันนี้ก็คือเรา <coughs> มีการเพิ่มอุปกรณ์แล้วแต่ว่าที่เนี้ยยังไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับ เดี๋ยว เพิ่มทีเดียวเลยก็ได้ครับ เพิ่มเส้นวงจรสมมุติด้วยเลยนะครับก็คือ มาตรงนี้ครับเพิ่มเส้นวงจร ปึ๊บนะครับ นี่คือเส้นสมมุตินะครับ ปึ๊บ นะแล้วทำ โอเค อันนี้ผมสมมุติเอาตรงนี้มาตรงนี้ด้วยเลยนะครับคือสมมุติเป็นตัวอย่าง ในการเรียนรู้นะครับ ก็คือ 1 มีเส้นลายวงจรแล้วแล้วมีอุปกรณ์ Terminal Block เพิ่มขึ้นทีนี้ เราทำยังไงนะครับให้อุปกรณ์และก็เส้นลายวงจรเข้ามาตัวนี้มาดูกันนะครับ ก็ให้เรากด save ก่อนเลยนะครับเบื้องต้นนะครับกด save เนาะ กด save แล้วก็มาที่ Design นะครับแล้วก็อัปเดต PCB ที่เราเคยใช้แล้วก็คือ Convert Schematic to PCB ใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็จะมาที่ อัปเดต PCB นะครับก็คือเราไม่ได้ convert ทั้งหมดเราก็จะ อัปเดตแค่ส่วนของ Terminal J1 J2 แล้วก็เส้นลายวงจรนะครับ โอเคนะครับคลิกนะครับเขาจะขึ้นว่า เดี๋ยว เราจะ add J1 J2 เข้าไปนะแล้วก็มีเน็ต เพิ่มขึ้นก็คือเน็ต D1-1 นะครับ U1-2 เชื่อมกับ G1-2 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกที่แท็บ Apply Change นะครับ เขาจะขึ้นโอเคดันตรงนี้นะครับ แล้วเราคลิก Apply อีกทีก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เสร็จแล้วแหละ มันมาแล้ว ถ้าเรามาดูกันเห็นไหมครับ มาแล้ว Terminal Block มาแล้ว เนาะ ก็จะได้มา G1 โอเค เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะ ทีนี้มา ต่อกันอีก เครื่องมือหนึ่งนะครับ เกิด วันหนึ่งที่อุปกรณ์เราเยอะมากนะครับ มีเป็นร้อยเลยนะครับ ถ้าเรามีเส้นนี้เยอะนะครับ มันก็จะ ทำให้เรา ก็เรียกว่าอะไรนะ มองได้ยากนะครับ หรือทำให้เราตาลายนะครับ มองได้ยาก เราต้องการที่จะปิดเส้น กำหนดเนี้ยเราทำไงนะครับ มันทำได้นะครับ ไปดูกันนะครับ ให้มาที่ View นะครับ แล้วก็ คลิกที่ Net Visible นะครับ ผมขอ เซฟก่อนนะครับ เหมือนบางช่วงโปรแกรมจะไม่รันเนาะ โอเค View นะครับ แล้วก็ Net Visible ผม เหมือน บางทีเซิร์ฟเวอร์ทางประเทศจีนจะมีปัญหาด้วยนะครับ เราลองมาดูอีก ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มัน ไม่นั่นให้นะครับ มันไม่ลบให้ เนาะ เดี๋ยวขอลองดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ view นะครับ มาดูอีกคำสั่งหนึ่งก็คือจะปิด grid ก็คือปิดเส้นพวกนี้ก็ทำให้ ตาลายเหมือนกันนะครับ เวลามีเส้นวงจรเยอะๆ grid นี้ปิดได้นะครับ แต่เน็ตปิดไม่ได้เดี๋ยวผมลองดูอีกทีหนึ่งเนาะ view net ปิดไม่ได้ นะก็เป็น บั๊กของโปรแกรมนะครับ เพราะบางทีก็ปิดได้ บางทีก็ปิดไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมออนไลน์นะครับ บางทีเราก็ จะยึดถือ อะไรไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะ ก็นี่เดี๋ยวผมขยับปื๊ด คือปรับ ดูมันแปลกๆจังผมเอาใหม่ดีกว่า ที่มาที่ place เนาะแล้วก็ track นะครับ แต่ว่าทีนี้เราจะทำไอ้ตัว keep out นะครับ โอเค เรามากำหนดที่หลังก็ได้นะครับ กำหนดทีหลังว่า ให้ เขาไปอยู่ที่ เขาเรียกว่า board outline นะครับ board outline เนาะแล้วก็ เหมือนเดิม place หรือกำหนดก่อนตรงนี้ก็ได้ถ้าเราทำ board outline เนาะ แล้วเราก็ place track แล้วเราก็ลาก board outline ได้เลย ครับลาก board outline นี้ แล้วก็ลากอีกด้านหนึ่ง เท่านี้เนาะเสร็จ อันนี้คือการทำ board outline แล้วก็ การลากส่วนที่เหลือผมสอนแล้วโอเคอันนี้มาการทำงานแต่ละ layer นะครับถ้าเราต้องการทำกับ bottom นะครับสมมติเส้นที่เหลือจะลากทำ bottom ให้เราคลิกที่ bottom อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ มาที่ place เหมือนเดิมแล้วก็ เลือกที่ track เหมือนเดิมนะครับ เนาะ เนาะแบบนี้ นี่คือทำเป็นตัวอย่างนะครับทำเป็นตัวอย่าง โอเค ทีนี้กด save ทีนี้เราก็ รู้ในส่วนของ การทำงานของ การกำหนด layer ในการทำงานนะครับแล้วก็ การอัปเดต จาก แผ่นวงจาก schematic นะครับในการ add เพิ่มอุปกรณ์เข้ามาที่แผ่น PCB ก็คือรู้จักการ อัปเดต PCB นั่นเองนะครับ แล้วก็มันก็จะมีจากอีกกรณีหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นได้นะครับก็คือ กรณีที่ เรา อะไรดีเราวาดแล้ว มันผิดเนาะ มันผิดก็มา ที่ footprint ที่เราสร้างไว้เองนะครับก็คือเรามาดูตรง footprint max resistor ที่เราสร้างไว้นะครับ เกิดว่า เราใช้ ตัว R1 เนี่ยเกิดเราใช้ ครั้งก่อนเราสร้างไว้1/4 วัตต์ใช่ไหมครับเกิด กระแสมันไม่พอมันทนร้อนไม่ได้เราต้องการที่จะ ขยับเป็นตัวใหญ่ขึ้นเป็นครึ่งวัตต์หรือว่าเป็น1วัตต์นะครับ เราทำได้ยังไงนะครับก็ ไปดูกันนะครับเดี๋ยวผม ทำให้ดูแล้วก็ทำตามไปด้วยเลยนะครับ โอเคเราก็มาที่ ตัว library ก่อนนะครับแล้วก็ มาตรง workspace นะครับ แปลกจัง workspace ไม่เจอ ไม่เจอถูกแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของ footprint ขอลบตรงนี้เนาะ ให้มันขึ้นในของเราพอ โอเคมันหาไม่เจอ อ๋อมันอยู่ตรงนี้นะครับ โทษทีนะครับให้เราเลือกแท็บ Footprint นะครับแล้วก็แท็บ Workspace นะครับแล้วก็มา Max ที่ Resistor ถูกไหมครับ ก็คือ เราต้องการที่จะ ขยับมันก่อนก็คือมาที่ต้นทางนะครับต้นทางแล้ว สมมติว่าต้นทางตอนนี้ นะครับผม measure ดู ก่อน measure ดู ตอนนี้มัน5 มิลนะ นี่ผมลากไม่เต็ม5 มิลผมลบไปก่อน แล้วก็กดเลือกแล้วก็กด delete ทีนี้ขยับเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับก็คือ เป็นสัก ประมาณ10 มิลนะครับ10 มิลก็คือเราจะ ไปทำ R ครึ่งวัตต์นะครับ ก็ อันนี้ก็จะโตขึ้นถูกไหมครับ จะโตขึ้นประมาณนี้ นะ เขียนแบบ ง่ายๆนะครับให้เป็นแนวทางตัวอย่างนะครับ ของผมที่ผม สอนก็คือผมอยากให้นำความรู้ไปต่อยอดเองนะครับ ก็คือผมจะไม่ได้สอนหมดนะครับ ก็คือผมจะสอนในส่วนของ พื้นฐานเนาะ แล้วก็ ให้คนที่ใช้งาน หรือคนที่เอาไปทำงานเอาไปต่อยอด เอาเองนะครับ ก็คือ จะไม่ให้ทั้งหมดนะครับ แต่จะให้ความรู้ ให้พวกคุณไปต่อยอดเอานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเราขยายแล้ว เราก็ขยายขาให้ใส่ R ครึ่งวัตต์ได้แล้วเนาะ แต่ว่า ถ้ามาดูที่แผ่นวงจรใช่ไหมครับ มันก็ยังตัวเล็กอยู่ เราทำไงทีนี้ ให้เรากด Save นะครับ กด Save ตรงนี้ก็ได้นะครับ กด Save ทีนี้เราปิดไปได้เลย เราปิดไปได้เลยปุ๊บ ทีนี้เรามาตรงแท็บของ Footprint นะครับ เราทำไงให้ตัวมันใหญ่ขึ้น โอเค มาดูกัน มาที่ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่ตรง Edit มาที่ Edit นะครับ แล้วก็ มาแท็บ Edit ก่อนนะครับ แล้วก็มาตรง Update All นะครับ ปึ๊บ เขาบอกว่าเดี๋ยว Footprint ต่างๆที่แก้นะครับ เดี๋ยวเขาจะ อัปเดต จาก Library ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เราแก้ไขแค่ตัว R ตัว Max R ถูกไหมครับ มันก็จะอัปเดตแค่ R เดี๋ยวตัว R ก็จะโตขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ โอเค เห็นไหมครับ R โตขึ้นเลย ปึ๊บ เนาะ ตัว R โตขึ้นเลย ทีนี้เราก็ มาขยับ ตัว terminal นิดนึงก็ได้ เพราะตัว R มันโตขึ้นเนาะ แล้วก็ขยับเส้นลายวงจรให้เขา นะครับ อันนี้เราก็จะได้ในส่วนของการ แก้ไข footprint นะครับ แก้ไข footprint นะในเคสที่เกิดขึ้น ก็น่าจะอันนี้จะดู 2D นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ดู 3D ครับ ทีนี้มาเพิ่ม ตรงนี้ให้อีกสัก นิดนะครับ ก็น่าจะเป็น สุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะ เจอกันนะครับ ให้เรากดเซฟก่อนนะครับ สมมุติว่า อยากทำ 3D ใช่ไหมครับ อยากทำ 3D สวยๆ ให้กับ ตัว R ตัวนี้ของเราเงี้ยนะครับ <coughs> ทำได้ไหมนะครับทำได้นะครับ ก็คือ ว่า เรา ด้วยความที่มันเป็นโปรแกรม Easy EDA นะครับ มันก็จะมีคน ทำฟุตปรินท์ไว้ให้อย่างเยอะนะครับ เราก็ไม่ต้องไปสร้างเองจาก อะไรนะ SolidWorks นะครับ เพราะว่าผมก็กำลังเรียนเรื่อง SolidWorks อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ ไอ้โปรแกรมเนี้ยเราทำ มันง่ายก็คือเราใช้จากของคนอื่นที่เขาสร้าง เป็น step file จาก SolidWorks ไว้แล้วนะครับ เราทำได้ไงเรามาคลิกตัวนี้ นะครับ มันก็จะมี ตรง 3D เห็นไหมครับ มันยังว่างอยู่ ปุ๊บเรา คลิก 3D เนาะ แล้วเราก็ เขาเรียกอะไร เรามาหา resistor เรา พิมพ์หา resistor นะครับ resistor ปึ๊บ เราก็ดูตัวที่คล้ายๆกันตัวนี้ก็ได้นะครับ เล็กไป มองไม่เห็นเลย ตัวถ้าตัวแบบนี้นะครับเราน่าจะคุ้นสุด เรา ทำไงเอ่ย เราปรับให้เข้ากับของเราถูกไหม เราก็ปรับให้มัน กว้างขึ้นเนาะสัก4สิ สัก4สิ ดูสิ กว้างขึ้นแล้ว ยังไม่พอน่าจะต้องเป็น8เลยนะครับ เพราะตัวมันใหญ่ เพราะตัวมัน8วัตต์เนาะ ยังไม่พอนะครับ ก็ให้เป็นสัก 8.5 เนาะ โอเคพอดีแล้วมันยัง สูงกว่าฟุตปรินต์อยู่นิดนึงนะครับ ผมลองปรับ ให้มัน สูงสัก4ดู แล้วก็ y ผมลองปรับเป็น0ดู โอเคยังไม่ได้นะครับ y นี่น่าจะเป็น -2 เนาะ -2 เพื่อให้มันตรงรูอ๋อเยอะไปนะครับ เป็น -1 โอเค แล้วก็ x นะครับลองเล่น get x ดู x สมมติว่าผม ของเดิมมัน5เราจำค่าเดิมไว้นะครับผมลองปรับเป็น2ดู โอเค ยิ่งไปกันใหญ่นะครับก็กลับมา5วิดน่าจะต้องเพิ่มเป็น 8.5 นะครับ 8.5 ยังน้อยไปนะครับผมปรับเป็น9โอเค 9.5 กำลังดีนะครับ5แล้วปรับ z นะครับปรับ z เพื่อให้ ขาก็ลงไปก็คือเป็นยังเป็นลบผมลองเป็น-2ดู จมไปเลยนะครับ ก็อาจจะเป็น-1ดู Rotation นะครับ rotation อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะครับผมลองดูจาก0แล้วเป็นสัก5ดู โอเค rotation คือการปรับ การปรับหมุน แต่ผมว่าตัว R เนี่ยมันแปลกๆนะครับก็คือมัน เหมือนมันไม่ตั้งตรงนะครับ ขอลองดูตัวอื่น ตัวนี้ดีกว่านะครับเห็นไหม มันดูแบบ คนวาด step file แล้วขามันตั้งตรงนะครับ ผมขอเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่านะครับ โอเคตัวนี้ก็จะง่ายกว่า เบื้องต้นเลยก็คือปรับเป็น10นะครับ10มิล10 มิลเนาะ คล้ายๆกันฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ10 มิลปุ๊บ คล้ายของเดิมเลย ให้ x เหลือสัก4 x กับค่าเดิม x กับ5 5.2 ดูรูปความเปลี่ยนแปลง y น่าจะต้องเป็น0ไม่ใช่ y เป็น -2 เนาะ ไม่ใช่ y เป็นให้สไลด์เข้าหาตัวนะครับ -1.2 โอเค แล้วก็ z ครับ z จากที่ลอยก็ให้ลงไป -1 โอเค ครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็คลิกอัปเดต แล้วเราก็ปิดได้นะครับ แล้วเราก็กด save พอ save เสร็จนะครับ เราลอง มาดูตรงนี้นะครับ มี 3D แล้วเห็นไหมครับ ดูได้ยังไง มี 3D แล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับขั้น Advanced เพิ่มเติมให้นะครับโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผมก็ขอ จบไว้ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็ปิดเลยนะครับ save save แล้วมันปิดได้ เนาะมันไม่ขึ้นใน save แล้วก็ปิดได้เลย